อ่ามาเจอกับเพจ Aof Amulet นะครับ วันนี้มาให้พวกพี่ดูวัตถุมงคลเนี่ย นะครับ อ่าใครมีแบบนี้รับเช่านะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับใครแกะดูเรียวแบบนี้เลยครับผม ใครมีแบบนี้รับเช่าไม่อั้นครับผมเปลี่ยนตังค์ได้ทันทีเลย มาดูกันว่าเป็นพระอะไรบ้าง รับเช่าวัตถุมงคลที่นิยมตามหลักสากลนะครับผม อ่ารับเช่านิยมตามหลักสากลเลยใครมีวัตถุมงคลจะแบ่งปันและยังไงบอกได้เลย รูปปู่เที่ยงลายมือปู่เที่ยงนะครับหรือ ลายมือพ่อป่องยุคต้นยุคกลางรับหมดนะครับผมลองส่งรูปมาดูได้วัตถุมงคลปู่เที่ยงรับเช่าทุกรายการ แกะก่อนพี่ แกะยากแกะเย็นเหลือเกิน ครับ มิจฉาชีพเยอะมากทุกวันนี้ซื้อของเนี่ยต้อง ถ่ายคลิปวิดีโอครับดีที่สุดเชื่อผม อ่าถ่ายคลิปวิดีโอครับเดี๋ยวนี้ขนส่งเกรียนเยอะมากโอ้โหนี่ ใครมีแบบนี้รับตังค์เลยครับผมนี่เดี๋ยวแกดูมีรูปบานไหนบ้าง อ่าเดี๋ยวแกให้ชมเดี๋ยวแกให้ชม โอ้โหดูนี่ ใครมีแบบนี้รับเงินเลย เปลี่ยนตังค์ได้ทุกทันทีครับผมวัตถุมงคลบ้านมีดีพี่ อ่าเปลี่ยนตังค์ได้ทันทีเลยวัตถุมงคลบ้านมีดี อืม หมดยังเหลือสองบาน โอเคนี่ ใครมีแบบนี้ก็รับเช่าไม่อั้นนะครับผมนี่ แกะไว้หมดแกะไว้หมด นะครับ รับเลี่ยมรับเลี่ยมด้วยอันนี้เป็นลายมือพ่อป่องทั้งหมดนะครับยุคปลายลายมือพ่อป่อง ประกันแท้ทุกรายการมีบริการจัดส่งปลายทางด้วยทางเพจเรา อ่าทางเพจเรามีบริการจัดส่งปลายทางด้วยนะครับเพื่อให้ลูกค้าสบายใจ มีบริการส่งปลายทางครับผ่อนได้มัดจำได้ อ่ามีระบบผ่อนระบบอะไรชัดเจนครับนี่ นี่ฟิล์มล้างมือหมึกบิ๊ก ฉากบวชปู่เที่ยง โอ้โหแร่ๆเลยครับผมนี่นี่ยิ่งเก่ายิ่งเต็ม มีหมึกบิ๊กจะนิยมครับเป็นที่จะแพงกว่าหมึกธรรมดา หมึกธรรมดาเป็นไงให้ชมหมึกธรรมดาครับ นี่ก็ทั่วไปเลยหมึกธรรมดาแบบนี้ อ่านี่หมึกธรรมดา หมึกบิ๊กหมึกธรรมดาให้ชมโอเคนะครับใครมีแบบนี้ก็รับเช่าไม่อั้นแต่ลายมือปู่เที่ยงก็ลองส่งมาดูได้นะครับ อ่าส่งรูปรูปปู่เที่ยงลายมือปู่เที่ยงส่งรูปมาดูได้นะครับผม รับเช่าด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดพี่กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ